โรงเรียนของหนู มีครูมิ่งดี
การที่ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนของหนูนี้มีประโยชน์มากค่ะ คือก่อนหน้านี้เป็นคนใจร้อน เป็นคนชอบนินทาผู้อื่น เป็นคนบังคับผู้อื่นค่ะ หลังจากได้เรียนในโรงเรียนของหนูหลายปีผ่านไป ก็ได้ปัญญาจากคุรุกิฟคุรุขวัญช่วยขัดเกลาเบาบางลง เหลือเพียงเล็กน้อยทำให้ตอนนี้มีความสุขมากค่ะ ขอเชิญพี่น้องทุกท่านที่ได้ฟังได้ยิน เชิญเข้ามาเรียนในโรงเรียนของหนูนะคะ สาธุค่ะ
คอยที่นำทาง